เรียนเชิญจิตอาสาทุกท่านกราบคารวะครูบาอาจารย์หนึ่งครั้งค่ะ
ต่อไปขอ ผู้แทน จิตอาสาอาวุโส เรียนเชิญคุณคำหนึ่ง ชัยชนะและ คุณฉลอง พุ่มศิโล ผู้แทนจิตอาสาอาวุโส นำพานพุ่ม แสดงความเคารพต่อท่านอาจารย์หมอเขียว เพื่อแสดงความกตัญญูกตเวที ครับ ลำดับต่อไปเรียนเชิญ ประธานเครือข่ายจิตอาสาแพทย์วิถีธรรม ภาคกลาง คุณสายพิมพ์ลิ้มไพบูลย์ นำกล่าว คำไหว้ครูครับ
ปัญญาวุฒิ อ้าว ขึ้นผิดแล้วจอ ดู <laughs> จะจบ เอามา ปาเจ ราจริยาโหนติ คุณนุตตรา นุสาสกา ข้าขอ ประนดน้อมสักการ บูรพคณาจารย์ ผู้กอบเกิดประโยชน์ศึกษา ทั้งท่านผู้ประสาทวิชา อบรมจริยา แก่ข้าในการปัจจุบัน ข้าขอเคารพอบพิวัน ระลึกคุณอนันต์ ด้วยใจนิยมบูชา ขอเดชกตเวทิตา อีกวิริยะภา ปัญญาให้เกิดแตกฉาน ศึกษา สำเร็จทุกประการ อายุยืนนาน อยู่ในศีลธรรมอันดี ให้ได้เป็นเกียรติเป็นศรี ประโยชน์ทวี แก่ชาติและประเทศไทยเทิน ปัญญาวุฒิ กะเรเต เต ทินโน วาเท นะมา มิหัง กราบหนึ่งครั้งค่ะ เนื่องในโอกาส วันครูแห่งชาติ พวกเราชาว ลูกศิษย์แพทย์วิถีธรรม ขอกราบระลึกถึงคุณครูบาอาจารย์ ที่ได้ประสิทธิ์ประสาทวิชา ขอโอกาสนี้ให้อาจารย์ได้ให้โอวาท หรือคำสอนเพื่อเป็นอนุสติเตือนใจให้กับพวกเราทุกท่านค่ะกราบเรียนเชิญค่ะ
ขอนอบน้อม แด่ องค์สมเด็จสัมมา สัมพุทธเจ้า ทุกพระองค์ ผู้เป็นบรมครู ที่ประเสริฐที่สุด ใน มหาจักรวาล กราบคารวะ คุณงามความดี ของพ่อครูสมณะพระคุณเจ้า และท่านที่บำเพ็ญคุณงามความดี ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน เจริญธรรมสำนึกดี จิตอาสาแพทย์วิถีธรรมและพี่น้องผู้รักสุขภาพทุกท่านครับ นะวันนี้ก็เป็นวันครู พระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสเอาไว้ว่า ความกตัญญูเป็นเครื่องหมายของคนดี และพระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสเอาไว้ ในมงคลสูตรว่า เคารพในสิ่งที่ควรเคารพ เป็นความเป็นมงคลในชีวิต จะทำให้ชีวิตเรานั้นก้าวไปสู่การหลุดพ้นจากทุกข์ ได้ความเกษมสุข ที่แท้จริงอย่างยั่งยืน ในประเทศไทยของเรา ในวัฒนธรรมของพุทธ ในวัฒนธรรมของประเทศไทยของเรา มีสิ่งที่มีคุณค่าอยู่อย่างหนึ่งคือการเคารพ คุณครูการเคารพคุณค่าที่คุณครูได้ทำ ประโยชน์สุขให้กับเราท่านได้ถ่ายทอดวิชาความรู้ ต่างๆให้ชีวิตเราได้พบกับความอยู่เย็นเป็นสุข นะ พระบรมครูที่ ยิ่งใหญ่ที่สุดในมหาจักรวาลคือพระพุทธเจ้า พระองค์ได้ ภาคเพียร ทำความผาสุกที่แท้จริง ให้เกิดขึ้นในชีวิตของพระองค์ และพระองค์ก็ ไม่ได้ ทิ้งให้มนุษย์ต้องทุกข์ทรมาน พระองค์ได้มีพระวิริยะอุตสาหะ ช่วยเหลือมนุษยชาติ สี่อสงไขยกับ100,000 กัปพระพุทธเจ้าพระองค์เนี่ย สี่อสงไขยกับ100,000 กัป นับล้าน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 ปีไม่ถ้วน เกิดตายเกิดตายเรียนรู้ความจริงทุกอย่างในมหาจักรวาล บำเพ็ญช่วยเหลือเกื้อกูลมวลมนุษยชาติ ท่านมีสิทธิ์ที่ท่านจะปรินิพพานโดยที่ไม่ต้องสอนใครก็ได้ เพราะท่านได้วิชาอรหัตผล แล้ว มาหลายชาติ แต่ท่านก็ยอมที่จะชดใช้วิบากยอมที่จะต้องรับวิบาก ยอมทนกับวิบากที่ท่านเคยพลาดทำมาแต่ปางไหนปางไหนทั้งๆที่ท่านจะไม่รับก็ได้ถ้าท่านจะปรินิพพาน แต่ท่านยอมทนที่จะรับวิบาก เพื่อที่จะ ชี้ทางให้กับมนุษย์ได้อยู่เย็นเป็นสุข นี่คือความยิ่งใหญ่ของพระโพธิสัตว์ พระโพธิสัตว์เนี่ยจะเป็นผู้ที่ได้อรหัตผลแล้วแต่เป็นผู้ที่ไม่ยอมปรินิพพาน แต่จะใช้ชีวิตของท่านนั้น ช่วยเหลือเกื้อกูลมนุษยชาติ ยอมที่จะรับวิบากต่างๆที่เคยพลาดทำมานะ เพื่อที่จะให้มนุษย์นั้นได้พบกับความอยู่เย็นเป็นสุข นะจน พระโพธิสัตว์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือพระพุทธเจ้า ท่านก็ทำไปจนเป็นพระพุทธเจ้าและมีคนสืบสานศาสนาต่อพระองค์ถึงยอมปรินิพพาน เมื่อมีพระโพธิสัตว์องค์อื่นเข็นกงล้อธรรมจักรต่อแล้วเท่านั้นนะ พระพุทธเจ้าจึงยอมปรินิพพาน นี่คือพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ของพระพุทธเจ้า นะ และพระโพธิสัตว์ก็ภาคเพียรตามพระพุทธเจ้าไป แต่ละองค์แต่ละองค์ก็ภาคเพียรตามไป นะช่วยเหลือมนุษยชาติตามไป นะ เพื่อคงสิ่งที่มีคุณค่าประโยชน์สูงสุดต่อชีวิตมนุษย์เอาไว้ให้มนุษย์ได้พึ่งพาอาศัย ก็คือ การดับทุกข์ ความผาสุกที่แท้จริง ให้มนุษย์นั้นได้พ้นจาก โรคภัยไข้เจ็บได้พ้นจากอันตรายต่างๆไปเป็นลำดับลำดับและให้มนุษย์ได้พบกับความผาสุกที่แท้จริงนี่คือสิ่งที่มีคุณค่าที่สุดในโลก ที่คุณครูที่แท้จริงก็จะพยายามฝึกฝนให้ได้คุณธรรมนั้น และเอาคุณธรรมนั้นเผยแพร่ช่วยเหลือ พ้องชนต่อไป นะ การเคารพในสิ่งที่ดีงาม จะมีอานิสงส์4ประการ สิ่งที่ดีงามในใครก็แล้วแต่จริงๆผู้ที่มีสิ่งที่ดีงามทุกคนก็คือคุณครูของเรา จะมีมากมีน้อยท่านก็มีตามที่มี การเคารพในสิ่งที่ดีงามจะมีอานิสงส์4ประการ 1. เราจะได้พลังความแข็งแรงทันที จะมีพลังแห่งความแข็งแรงเกิดขึ้นในชีวิตของเราทันทีเลย เราจะมีกำลังมากขึ้น ข้อที่2ในข้อที่1เราจะมีกำลังกายมากขึ้น ข้อที่2เราจะมีกำลังใจ ในการภาคเพียรทำสิ่งที่ดีงาม ข้อที่3เราจะมีกำลังปัญญา ข้อที่4เราจะมีบารมีร่วม เราเคารพสิ่งดีของใครก็แล้วแต่ เราจะมีบารมีร่วมในสิ่งนั้นจะได้อานิสงส์4ประการนี้ เราเคารพสิ่งดีของหมู่มิตรดีสหายดีเราจะได้พลังร่วมทั้งหมดเลย นะที่จะทำให้เกิดประโยชน์สุขในชีวิตของเราและมวลมนุษยชาติ ชีวิตทุกชีวิตมีวิบากร้ายไล่ล่าตลอดเวลา การเคารพพลังความดีของ แต่ละชีวิตแต่ละชีวิตทำให้เราได้พลังร่วม ได้อานิสงส์ ที่จะมาต่อสู้กับสิ่งเลวร้ายที่จะเข้ามาในชีวิตของเรา นะ เพราะฉะนั้นการเคารพในสิ่งที่ดีงามเป็นคุณค่าอย่างยิ่งในชีวิตของเราเอง นะเป็นความงดงามเป็นคุณค่าในชีวิตของเราเอง และเป็นตัวอย่างที่ดีต่อมวลมนุษยชาติ นะจะทำให้เราเชื่อมต่อกับพลังงานที่ดีงามได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด เมื่อเราเคารพแล้วเราก็ภาคเพียรปฏิบัติ ถ้าเราเคารพเราชื่นชมสิ่งใดเนี่ยเราจะมีพลังในการปฏิบัติตามสิ่งนั้น เราก็จะภาคเพียรปฏิบัติเท่าที่เราจะทำได้ นะชีวิตเราก็จะก้าวไปสู่ความผาสุกที่มากขึ้นมากขึ้นไปเป็นลำดับลำดับ แต่ตรงกันข้ามคนที่อกตัญญูคนที่ไม่เคารพในสิ่งที่ควรเคารพ พระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าจะมีภัยพิบัติต่างๆไม่บรรลุธรรม ธรรมที่บรรลุแล้วเสื่อม เกิดโรคภัยไข้เจ็บหนัก นะเกิดความพินาศเกิดความเดือดร้อนกายใจในชีวิต นี่เป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในพยสนสูตร นะเป็นเรื่องที่น่าสงสารในคนที่ ไม่เคารพในสิ่งที่ควรเคารพก็เป็นเรื่องที่น่าสงสาร นะก็ทำให้ชีวิตตัวเองนั้นตกต่ำลงไปสู่นรกสู่ความเดือดร้อน สู่ความทุกข์ทรมานความเสื่อมความพินาศ แต่ผู้ใดก็ตามที่เคารพในสิ่งที่ดีงาม ในแต่ละชีวิตแต่ละชีวิต ผู้นั้นจะมีแต่ความเจริญอย่างเดียวไม่มีความเสื่อม จะมีแต่เจริญไปสู่ความผาสุกที่แท้จริง ก็ขอให้พี่น้อง ได้ ประสบกับความผาสุกที่แท้จริงกันทุกท่านครับสาธุ
กลับมาใหม่เริ่มใหม่
จะร้องเพลงแล้วจะร้องจบกันหรือเปล่า <laughs> เอาจบไม่จบก็ร้องด้วยใจก็แล้วกันนะช่วยกันร้อง ฟังดูตอนท้ายเนี่ยมันจะไม่ถูกตอนท้ายเนี่ยก็จะเป็นเขาไม่ได้ร่มเย็นหรอกตอนใช้ท่อนแรกก็จะใช้ร่มเย็นแต่ ตอนท้ายจริงๆแล้วก็ให้ครูเป็นสุขชั่วนิรันดร
ชั่วนิรันดร
เขาจะเป็นอย่างนั้นนะมันร่มเย็นมันไม่ลงนะคาอย่างนั้น <laughs> เขาจะตอนท้ายเขาจะ ขอกุศลผลบุญคำชูให้ครูเป็นสุขชั่วนิรันดร ให้ครูเป็นสุขชั่วนิรันดร ไม่งั้นจะลงไม่เป็น <laughs> นี่ก็เคารพครูด้วยผมก็เคารพพระพุทธเจ้าเคารพครูทุกครูแหละนะแม้แต่เคารพความดีในพวกเราทุกคนด้วยนะ นั่นก็ถือว่าเป็นครูของผมเหมือนกันความดีของพวกเราทุกคนนั่นแหละ นะของพระพุทธเจ้าของพระอริยเจ้า นะพระโพธิสัตว์รวมทั้งความดีของพวกเราทุกคนก็คือสิ่งที่ควรเคารพ ผมก็เคารพความดีของคนทุกคน นะเชิญ เราจะร้องจบไม่จบอย่างไรก็ร้องถูกไม่ถูกอย่างไรก็ร้องด้วยใจนะ อย่าไปถือสากัน <laughs> นะอย่าไปถือสากันเราก็ร้องด้วยใจเนี่ยมันเป็นคุณค่าที่สุดแล้วล่ะเพราะไม่เพราะมันอยู่ที่คุณค่าอยู่ที่ความจริงใจมันไม่ได้อยู่ที่ถูกโทนไม่ถูกโทนหรอกนะเชิญ
เอามาเริ่มนะคะ ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มา อบรมจิตใจ ให้รู้ผิดชอบชั่วดี ก่อนจะนอนสวดมนต์อ้อนวอนทุกที ขอกุศลบุญบารมีส่งเสริมครูนี้ให้ร่มเย็น ครูมีบุญคุณจะคองเกื้อทูลเอาไว้เหนือกล้าวท่านสั่งสอนเรา อบรมให้เราไม่เว้น ท่านอุทิศไม่คิดถึงความยากเย็นสอนให้รู้ชัดเจนเฝ้าแนะนำเน้นมิให้อำพราง พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใคร หนอใครเปรียบเปลยคู่ไว้ว่าเป็นเรือจ้าง ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นเยาผิดทางมีใคร ไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู บุญเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่าน ตั้งใจ กราบกรานเคารพคุณท่านกตัญญู โลกและภัยอย่ามาแผ่วพานคุณครู ขอกุศลเกินบุญค้ำชูให้ครูมีสุขอยู่นี้นันดอน ให้คุณมีสุข ตอนนี้รันดร พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใคร น้อใครเปรียบเปรยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง หากจะยิ่งคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทางมีใคร ไหมบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู บุญเคยทำมาตั้งแต่ปานใดเรายกให้ท่านตั้งใจ กราบกรานเคารพคุณท่านกตัญญู โลกและภัยอย่ามาแผ่วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญค้ำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร ให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร เอาจนจบ
ไปจนรอด <laughs> ตกลงนะไปรอดนะ คนดีทุกคนก็คือครูของโลกทั้งนั้นแหละนะก็ขอให้คนดีทุกคนมีความสุข ชั่วนิรันดร อ้าวถ่ายรูปเขาจะถ่ายรูปเขาจะให้นั่งอยู่เฉยๆแล้วให้ผมกลับหลังหันเขาว่างั้น <laughs> นี่ไม่เห็นนั่นนี่จออะไรบังนี่ <laughs> ขยับอีกแล้ว เอาเดี๋ยวเอาสโลแกนจนครบแหละนะหมอที่ดีที่สุดในโลกคือตัวคุณเองนะก่อนก็ได้นะ3 ครั้งนะจะใช้ตัวคุณเองหรือตัวเราเองตัวคุณก็ได้นะตัวคุณเองนั่นแหละมันคุ้นปาก นะ แล้วก็ ยกนิ้วขึ้นมานะหมอ3 ครั้งแล้วก็เย่นะจากนั้นเราก็ค่อยเย่เย่สามรอบนั้นนะเย่เย่สามเวอร์ชันนั้นแล้วก็จบท้ายที่เย่ก็ได้นะอ้าวจบท้ายที่จับจับหน่อยเรา วัยรุ่น <laughs> อ้าว1 2 3หมอที่ดีที่สุดในโลกคือตัวคุณเอง หมอที่ดีที่สุดในโลกคือตัวคุณเอง หมอที่ดีที่สุดในโลกคือตัวคุณเอง เย้ อ้าวทีนี้1 2 3เย่เย่เย่ ดีใจจังไม่ได้ดังใจ แย่แย่แย่ สวยแน่เราเอาแต่ใจ เย่เย่เย่ ไม่หวั่นไหว ใจเป็นสุข เย่ โอเค เรียบร้อย จบยัง เสร็จแล้ว อ้าวเชิญ
ครับ
ดำเนินการอะไรต่อไปเลยเชิญ
ก็ ขอกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์หมอเขียว ที่กรุณา ได้ เข้ามาสู่พิธีอันสำคัญในวันนี้นะครับแล้วก็ขอขอบพระคุณจิตอาสาทุกท่านนะครับที่ร่วมแรงร่วมใจเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันและได้แสดงความกตัญญูกตเวที ต่อท่านอาจารย์ของเราในวันนี้นะครับซึ่งวันนี้เป็นวันสำคัญยิ่งนะครับที่ เราได้มีครูผู้ ชี้แนวทางแห่งปัญญาให้กับเรารวมทั้งเรายังได้ร่วมกัน อนุรักษ์วัฒนธรรมไทยไว้อีกด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวช่วงนี้จะเป็นช่วงการถ่ายภาพนะครับเชิญฮะท่านใด ประสงค์จะถ่ายภาพกับอาจารย์ก็เรียนเชิญครับ
อ้าวทีมยา
<laughs>